Welcome to Mobile Legends!
สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับ m y n o p Channel อีกแล้วนะครับบนหนึ่งทีสองทีครับแล้วไป
Enemy reaches the
ก็ตอนนี้ครับ อยู่กับเกม Mobile Legend อีกแล้วนะครับ เป็น อี พี ที่เก้าแล้วนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นไงกับนักรบเอ้ยนักสู้ตัวใหม่ของเรานะครับ คือตัวปากิโตนะครับ ก็มาดูซิว่าผมจะเล่นได้ห่วยแค่ไหนครับ จากผมมันลงมาสักพักแล้ว แล้วผมก็ลองเล่นไปสักพักแล้ว แต่เล่นในโหมดคลาสสิกนะ ก็ห่วยแตกมาก งั้นวันนี้เราจะมาลองเล่นในโหมดแรงกันดูนะครับ ว่าจะห่วยขนาดไหนฝีมือผมคาดว่าน่าจะไม่เหลือ ต่อยไปที ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเลนทองนะครับ ก็เราจะอยู่ในเลนนี้ตลอดเลยแล้วกันเนาะ ฮาราบิไปไหนเนี่ย ฮาราบิไปกลางนะครับ นักยิงเราไปกลาง มาดิ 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 หมดครอบหมดครอบโอ้ยหมดครอบยิง หมดครอบยิงแรงนะเนี่ย ทีนี้ผมไล่ฆ่าได้เลยนะ แต่ผมไม่อยากทำไง ไอ้ทีนี้หนีไปก่อน ตายแน่ผม ตายแน่ ตายแน่นอน โอ้โห อันดัดมาดิ
Well played.
มาแล้วครับ ก็ตอนนี้ทีมเราก็ไม่มีแทงนะครับ ชิวๆครับ คิดว่าแพ้คงไม่เสียแต้มเท่าไหร่ครับ ผมอยู่ในแรงเลเจนด์นะครับตอนนี้ ไปครับ ล่ามาครับ ลุยครับลุย ไปไหนแล้วเพื่อน อืม หนีไปได้ มอดคอปมาด้วย เอาละครับ ตอนนี้ก็พยายามเก็บ เอ่อ เวลไปก่อนนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ stack เรา เราก็ต้องใช้ stack นะครับตัวนี้ ถ้าครบสี่ stack เนี่ย จะได้แรงมาก มันจะใช้ skill ได้ไม่จำกัดแบบไม่ไม่ cooldown หนึ่งครั้งนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยเนี่ย ขึ้นแดงๆเนี่ย คือ ulti ไม่ cooldown นะ จะสามารถใช้ สมมติเราใช้ skill สองเนี่ย เราก็จะสามารถใช้ได้อีกทีหนึ่ง ทันทีเลย ตอนนี้เอาไง รอมอดคอป มอดคอปเอาไง แทงดีกว่าไหม แทงก็ได้ เอาต้องเอาแล้ว โอ้ย มันหนีไปก่อน อืมหนีอะ หนีอะโอ้โห เอาอีกแล้ว
Well played.
โดนอีกแล้ว สวยงามครับผม ให้ผมอยู่คนเดียวนะครับ นักสู้อยู่คนเดียวแล้วก็บ่นกันใหญ่ บ่นขนาดนี้มาช่วยก็จบแล้วนะเนี่ย บ่นทำไม
Ally has been slain.
อ่ามา เราก็เล่นต่อ อย่าไปสนใจ อย่าไปแคร์ เราก็ตีต่อ ตีไป ตีไป อ่า ได้เวลสี่แล้วด้วย งานเข้าแล้วพวกมึง เจอบ้างแล้วคราวนี้ ไปไปไล่ครับ ไล่มั่ง
On my way.
เราจะไล่มันมั่งอะ มาดิ โอ้ยโอ้ยไม่ทันว่ะ ชุบหนีครับ โอ้โห สเต็ป จริงๆผมก็ไปเก็บต่อดีกว่า ต่อยครับ ต่อยครับ ต่อยอีกที แล้วก็ต่อยอีกที ต่อยเข้าไป ก็เก็บมอนก่อนตอนนี้ มาดิเพื่อน มาดิเพื่อน โอ้ย มันไม่มาวะ จะให้อันดัดเก็บนะครับ เพราะอันดัดเก็บ สเต็กเหมือนกัน เอ้า จะต่อยกูทำไมวะ โอ้โห ขอบคุณมากเลย มีเพื่อนร่วมทีมอย่างนี้ก็น่าจะแพ้ครับ อย่าไปแคร์เห็นไหม ตายสามแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ฆ่าเลย ช่วยฆ่าก็ไม่ได้ช่วย เดี๋ยวเมื่อกี้จอเฮดมันโยนผมทำไม อ่ะ ติ๊ก ติ๊กอีก ติ๊กเพื่อ
Our turret has been destroyed.
มันก็จะโยนผม เอาเวลาโยนผมไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหม น่ะ ควร ควร อ่ะ บอกเลย ไอวิลฟีด
Our turret is under attack. Ally has been slain.
มันกวนผมอะ คือแบบอยู่ดีๆมันก็ไม่ ไม่เป็นไรแล้ว โห เล่นกากเองอะ อ่ะ กดยอมแพ้เหรอ อ่อนนี่หว่า โอ้โห จะตายนะครับ มอดคอฟ มอดคอฟจะตาย หนีไปเลย เจอผมเข้าไป อ้าวยังไงล่ะ โอ้ย อันดัด อันนี้เอาไป ไปดิ
Well played.
โธ่ อันดัดสิครับ อันดัดสิครับ
Ally has been slain.
ต้อง บอกมันหน่อยครับ มันโยนผมอะ ไม่รู้มันจะโยนทำไม ทำไมมันไม่เอาเวลาไปทำอย่างอื่น โอ้ ผมละเซ็ง ดูดิ คนแม่งเยอะแยะเลย เนี่ยไล่มาโยนผมเนี่ย อืม กวนตีนมันซะเลยมันไส้ ผมตอนนี้ผมไม่เล่นละ กวนตีนมันดีกว่า มันกวนผม ไม่รู้มันเป็นบ้าเลย ก็เล่นไปดิ ดูดิ ทีมโคตรกาก โคตรไก่ โคตรกาก ไม่รู้จะพูดยังไงเลย
Our turret has been destroyed.
ดูดูดู ไม่ดันด้วย โอ้โห ไปไปช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนอ้าย
Your team destroyed a turret.
เอาละ มากวนผมเงี้ย ดู จอเฮดมันกวนทุกตัวเลยวะ เราต้องเอา บัฟแล้วล่ะ สู้ไม่ได้แน่ ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดในการเล่นของผมแล้วกันนะ ซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าผมเก่งนะ ตัวเนี้ย
On my way.
อื้อหือโดนเบนฆ่า โอ้โห ฮายาบุสะก็ฆ่าครับ เยี่ยมเยี่ยม ไปไหนแล้ว มันหายไปแล้ว กลับฐาน กลับฐาน โอ้ย ไม่กลับก็ได้วะ ไปต่อ ไปต่อ มันครอบอยู่ตรงนี้ มันครอบอยู่ตรงนี้ เยี่ยม สวย
Well played.
ลุยครับ ลุย โอ้ย เจาะ ไอ้นี่มา อะไรวะ อันดัด เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับอย่างนี้ เราก็เก็บสแต็กก่อนครับ เก็บเลือด เก็บเลือด เก็บเลือดครับ เก็บเลือด ทำไมมันเกิดไวจังวะ อ๋อไม่ใช่ตัวนั้น อ่ะไม่ต้องไปช่วยแล้วจอเฮด ฆ่าไปละ ดันเลนต่อ ดันเลนครับ ดันเลนครับ ต่อยเข้าไป ลุยครับ พุทธครับ พุทธ
Push first. We're behind in gold.
พุทธครับ พุทธครับ
Initiate retreat.
พุทธครับ โอ้ย มาเยอะ มาเยอะ โอ้โห จบเลย มาแล้วครับ เอาแล้วยังไง โจเฮดโดนฆ่าไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ตามคาด โอ้ย ถอยเถอะ ถอย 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 ถอยครับ ถอย จะให้ฮานาบิอยู่ เออ เดฟก็ไม่ไหว เราต้องช่วยฮานาบิก่อนดีกว่า เดี๋ยวปล่อยอันดัดบุกไป นะ ออกมาดิ มาดิ ไม่กล้ามานะครับ หายามา หายา หายาจะเอา เฮ้ย มันหนีไปได้ก่อน ไม่งั้นผมนี่ฆ่าได้นะตัวนั้น ลุยครับ โอ้ย โอ้ย ตาย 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 โอ้ย ดูท่าทางอัน เออ อันดัดเราจะแย่นาน ไปแล้วด้วยอันดัด เอ้า เมื่อกี้เราพูดผิดมาตลอดเลย จะพูดแอดลาส พูดอันดัดเหรอ พูดตาย มาครับ เราจะเอาบัฟต่อนะครับ ไม่มีใครมาก็เอาบัฟแล้วกัน ฮานาบิมาละ ให้ฮานาบิไปครับ เราจะดันเลนด้านล่างก่อนนะครับ ไปเลย ไหวไหมเนี่ย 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 แท็กหรือหลอดอะไร มันเอาหลอดอะไรบ้า ต้องฆ่าศัตรูแล้ว สวยครับ อันดัด ไปครับ ไปครับผม สวยครับ สวย กลับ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  กลับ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  กลับด่วนกลับด่วน จะตายเอากลับด่วนกลับด่วน โอ้โหยังรอดนะครับ เกือบโดนหลอดฆ่ากัน ทำลายป้อมยับแล้ว บอกก่อน ไอเดฟครับ
An enemy has been slain. Initiate retreat is under attack.
ต้องเดฟไปได้ก่อนครับตอนนี้ โอ้ยเหนื่อย ตอนนี้เหนื่อย โอเค go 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 โอ้ยศึก มาลุยต่อครับ ลุยครับดันป้อมครับดัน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 
Push first.
ดันครับผมดัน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  ดันยาวๆไปตอนนี้เราเก็บเวลดีกว่า อุ้ยอุ้ย โอ้มาอย่างนี้จบครับ จบครับผม โอเคครับกลับมาใหม่ครับ คลิปนี้อาจจะดูเบอร์เบอร์มึนๆนะครับพูดจางงไม่รู้เรื่อง ก็ พอดีเพิ่งเพิ่งมาเล่นตาแรกครับเพิ่งตื่นเลยเนี่ย ก็งงๆหน่อย ช่วยเพื่อนก่อนครับช่วยเพื่อน save เพื่อนก่อน สวยครับฮานาบิ เอาป้อมเอาป้อม เอาป้อมเอาป้อมโอ้ยไม่ได้แล้วถอยมาก่อน ถอยครับถอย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  วิ่งวิ่งวิ่งดีกว่า ไปเอาเบนรอเบนด้านบน มันต้องหนีมาแน่นอน หนีเข้าป่าไหม ไม่เข้าว่ะ เข้าเว้ยเข้าป่าเว้ย อือหือสักหนึ่งที สักหนึ่งทีตายแน่นอนเบนเรียบร้อย เราจะทำไงต่อ ด้านนู้นเหรอเรา กันป้อมเลยดีกว่าไหมอือหือ ใส่ขอบยืนรอเลย ถอยกันดีกว่า เราดันคีปของมันไปดีกว่า ใส่ขอบมาครับกดท่ามาเลย
Launch attack.
มาแล้วเพื่อนเรามาแล้ว ระวังโดนลุมเพื่อน ระวังโดนลุมเพื่อน โอเคไป
Okay.
ก็ มีคีปอยู่ตรงนี้ครับดันคีปก่อน ดันไปหนึ่งที เราจะดันไปทางบนเหรอ เฮ้ยทำไมเลี้ยวกลับกันหมดอะ กลับอีกแล้วเหรอ จะได้บุกไหมเนี่ยวันนี้ ไปไปกลับกลับเนี่ย โหด้านล่างยาวซะด้วยสามตัว จะทันไหม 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 ไหน มันอยู่ไหน โอ้โห จะตายแล้วนะครับผมเนี่ย โอ้ยไม่เอาหรอก เอาหลอดสู้ไม่ได้เนี่ย เอาหลอดตายฟรีเนี่ยกูเนี่ย โอ้ย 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 จะตายแล้ว โอ้โห ได้เฉย กลับครับ กลับครับ อย่างนี้ต้องกลับแล้วครับ มีโอกาสชนะครับ แต่ต้องกลับก่อน กลับไปดัน ดันก่อนนะ เคลียร์เลนก่อน ตอนนี้อันดัดก็บุกยาวครับ ลุยครับ ลุย <coughs> เดี๋ยวผมขอบัฟนี้ก่อน โอ้ย อันดัดโดนฆ่าแล้ว แย่ละ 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 ปล่อย ปล่อยหลอดไป ปล่อยหลอดวิ่งไปก่อนครับ ไปไปไป go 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 ไปครับ go ครับ go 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 เรามีสิทธิ์ชนะนะ แต่เราต้องไปให้ได้ และดูมันแดงแล้วด้วย ถ้ากดใช้คือฟรีไปเลยหนึ่งครั้งนะครับ ในการใช้ skill ดันครับ ดัน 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 ดันครับผม ดันครับผม โอ้ยโอ้ยหนีหนีโอ้ย ตาย ข้ามให้ได้ เออ สวย จริงๆ เกมนี้นี่ฮาบิแบกนะครับเนี่ย แบกทั้งเกมเลย ชนะเนี่ย มาครับเรา มาใหม่อีกรอบ ไป ดัน creep ก่อน ทันไหม เพื่อนจะจบแล้วเนี่ย เอ็นได้แล้วเนี่ย ชนะแน่ครับตานี้ เดี๋ยวไปดูนู้นกันชูก็ยังอีลุงตุงนางกันอยู่ เราต้องรีบไปช่วยละ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า อยู่ไหน อยู่ไหน เก็บสเต็กไว้ก่อน ลุยครับ ลุย ลุยครับ ลุย โอ้ย ลุยไม่ไหวมั้งเนี่ย มันเยอะจังวะ ถอยก่อนแล้ว โอ้ย จะตายอ่ะ โอ้ย โดนอีก ตาย ผมตาย ผมตายแน่ เจออย่างนี้ผมตายแน่ โอ้ย จะตายเอา เดี๋ยวขอกลับก่อน ขอกลับก่อน ขอกลับก่อน เอาเลือดก่อน เอาเลือดก่อน ไม่มีเลือดเลย ไปลุยลุย เตรียมลุย เตรียมลุย กลับไปเอาเลือดที่ฐานเลยเนี่ย โอ้ ที่บ่อเลยเนี่ย มา ไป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  ตอนนี้ของผมก็ออกเกือบเต็มแล้วนะครับ ใกล้ไม่เท่าไหร่ เอาอันดัดเอ้ยไม่ใช่แอดลาสมา แอดลาสมาแอดลาสมา อ่าทำไมผมไม่ได้สเต็กอะไรเลยเลยเนี่ย โอ้ตายออกไปตั้งเยอะไม่ได้สเต็กเลย จอเฮดเล่นเล่นเป็นแทงนะครับตอนนี้ จอเฮดเป็นแทง ดันข้างก่อนดันข้างดันข้าง อุ้ยกดผิด โอ้โหมีฮายาอยู่อะ ตีกันตีกัน ตีกัน ไปก่อนเลยเพื่อน เดี๋ยวเราตามไป เดี๋ยวเราตามไปเพื่อน โอเคมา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  มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าลุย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  กลางเราก็โดนไปนู่นนะครับ คีบ คีบบุกกลางไปแล้ว เราจะยืนตรงนี้อีกนานไหมเพื่อน โอ้โห มันต้องเจ็บหนักนะ ไม่ยอมตายเว้ย มันไม่ยอมตาย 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 โอ้ตายกูตายเอง จบไปแล้ว
Attack the Lord.
มามามาอีกรอบไป
Okay.
ไป Attack the Lord ไป แต่ฮานาบิยังไม่มา ใจเย็นแป๊บ รอฮานาบิก่อน ฮานาบิเป็นตัว damage ที่สูงสุดตอนนี้นะ ต้องรอเขาก่อนนะ อันดัดก็ไปละไม่รู้หายไปไหน มา
Attack the Lord. Okay.
มา เอารอดกันก่อนมาเพื่อน โอ้ยโอ้ย มีไฟมาเพื่อนมีไฟมา มันมาเพื่อนมันมา ต้องเอาละเพื่อน ต้องเอาละเพื่อนโอ้ยถอยเพื่อนถอย ถอยเพื่อนถอย ถอยเพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใส่ขอบมา เบนก็มาโอ้ยเบนใช้อันติเลยวะ ยังไงยังไงถอยก่อน ต่อยก่อนไหม อื้อหือตายแล้วอย่างงี้โอ้ไม่ตายวะ โอ้ตายตายตาย สวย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 เดี๋ยวผมขายของนะ ขายเอาเกาะเกาะอยู่ไหนวะ โอเคเอาเกาะก่อน ไปครับลุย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  <coughs> ยาวไปยาวไปยาวไป คีบมาแล้วอัดฆ่ามันเลย เอ็นเลยเอ็นเลย เอ็นเลยเอ็นเลยสวย แล้วผมก็ตายอยู่ดี ตายพร้อมกับ ความชนะ โอเค ตอนนี้ก็ อย่างที่บอกครับเล่นห่วยจริงตัวนี้ปากิโต ไม่ได้เรื่องเลย อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ตำนานสามดาวครับตำนานลำดับที่ห้าสามดาว โอเค โอ้โหดูทองแดงเลยจ้าอ่อนจัด ต้องขอบคุณเพื่อนๆไปแล้วกันครับ ไม่ไหว โอเคไว้เจอกัน อี พี สิบนะครับไว้ เจอกันนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ โอเคบ๊ายบายจุ๊บๆ